สวัสดีครับวันนี้เรามาส่ง วันนี้เอ ssuperteam นะครับผม
วันนี้เล่นเกมอะไรครับ
วันนี้เราจะเล่นเกมว่ายน้ำเก่ง
วันนี้ เราจะมาเล่น งม
เกม
หาเหรียญ เหรียญกี่เหรียญก็อุ
สิบเอ็ดเหรียญค่ะ ใครเป็นกรรมการ
ให้อานะจะเป็นคนโยน
นานาจะเป็นคนโยน ส่วนเด็กสามคนจะแข่งกันดำ
เด็กสามคนแล้ว
เอางี้เด็กสามคนไปอยู่ตรงนู้น พอนานาโยนเสร็จแล้วกระโดดพร้อมกัน โอเคไหม
มาหันหลังด้วยนะไป
หันหลังหันหลังไป
ไปก็ นับหนึ่งหกสิบนับหนึ่งหกสิบ วัน ทู โยนแล้วเหรอ หนึ่ง หยุด หยุด
ไม่ทันแล้ว
มาไหนยังนับหนึ่งไม่ถึงสามเลย
ไม่ทันแล้ว เจอหนึ่งแล้ว เตะเจอหนึ่ง
มามา
เตะดำอีก
แล้ว
ทั้งหมดมีสิบเอ็ด
อ้าวเหรอ
อ่ะพี่โต
กูจะจะเยอะดิ
โกจะกี่เหรียญ
โอ้ my god
นึกว่ามีหกเหรียญ
มอตโต้สามเหรียญ มอนเต้หนึ่งเหรียญ
โกอู
โกอูหกเหรียญ
เจ็ด
ค่ะรอบหน้าต้องโกอูนับหนึ่งถึงสิบแล้วกระโดด
ขาดอีกหนึ่งเหรียญ
ไปอีกหนึ่งเหรียญไม่ได้อยู่ในสระ
หา อยู่นี่ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในสระ
อ้าว
อ่ะถามฉันสิฉันเป็นคนโยน
นานากระเดนานาโยนแล้วมันกระเด็นออกไปข้างนอก
อ่าเดี๋ยวโยนแล้วมันกระเด็นอยู่ตรงนี้ให้ลองไปหาดู
อ่าโอเค
บ้าเหรอ
ทำไมเมื่อวานโต้ก็ไปหยิบของได้ไปโต้
ไม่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 
เตะไม่เอา เตะให้โกอูไป
โกโกวา
เดี๋ยวจะเล่นโดนัทกัน
อาปูมาค่ะ ฉี่ อื้ออื้อ ป๊าป๊าโตเต้ โตเต้ โตเต้โตอู
สนุกไหม
เขาไม่ได้ยิน เป็นยังไงมั่ง
อร่อย
banana ไอ้ banana boat เป็นไงมั่งมอโต้
อะไร
เป็นยังไงบ้าง สามรอบเอ้ยสองรอบเอง
น่าจะอีกรอบไหม ตัว
เป็นไงสนุกไหมขี่เจ็ตสกี เฮ้ยกดดีๆ ได้แต่ไม่มีคนอยู่นะเต๋
เย้ สนุกไหม
บอกว่าอะไรวะหนูจะอ้วก